สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกับผู้กองแอดทินกรปาติโตครับ สำหรับเนี่ยวันนี้จอด แม่น้ำอะไรนะแม่น้ำใสเนี่ย
แม่น้ำคลองเกียวหัน
ไม่จากนู้นมาคลอง
อ๋อเขาสูบมาจากแม่น้ำป่าสัก
ป่าสักครับท่านผู้ชมนี่ วันนี้
อันนี้คลองไส้ไก่
เรามาหานี่ครับ สุเมธทับ ทองทับ
ผสมปะ
เมืองสระบุรีครับพยาบาลไม่มา
เมืองเพียว
พยาบาลไม่มาเนาะ
พยาบาลหลับ
ครับ หลังจากเมื่อกี้อันนี้ลูกน้อง น้องเมธครับ งมหอยครับงมหอย นี่ครับตัดหญ้าให้อยู่พี่ครับไม่ต้องตัดแล้วพอแล้วพี่ผมชอบหญ้าสูงๆพี่ไม่ต้องตัดแล้วพี่ เขาตัดครับเนี่ยทุ่งนา คุมระดับน้ำนี่นาหวานกับนาดำ วันนี้ หอยนี่ท่านผู้ชม งมครับ งม สุเมธ ไหนปลาที่เอาปลาที่
เนี่ย
ให้ดูไหนปลา มาดูดิเอาดู
มันจะโดนลงน้ำอีก
เอา ฮะเดี๋ยวปลาพี่เขาเพิ่งอะไรจะทำอะไร จะทำอะไรครับ
จะนึ่งนะ
เอาเดี๋ยวจะปลาจะนึ่งครับพี่เขาจะตัดหญ้าอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าปลา ตัวใหญ่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูครับ มาดูครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับคลองเล็กๆนี่จากแม่น้ำป่าสักไม่น่าเชื่อมันนาแม่น้ำป่าสักนี่ต้นกำเนิดอยู่ที่ไหนครับ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์อันนี้ไหลผ่านสระบุรี
ไหลผ่านสระบุรี
ไปลงน้ำที่ไหนครับลงทะเลที่ไหน
ไปเชื่อมต่อกับแม่น้ำ เจ้าพระยา
ครับอ๋อเจ้าพระยาที่ไหนครับ ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับโอเคครับตอบไม่ได้วันนี้เราก็เตรียมถ่าน
อยุธยา
อยุธยาถ่านเราเอามาเองครับท่านผู้ชม ถ่านเนี่ยเตาก็มีอยู่เนี่ยที่ท้องนานี่บรรยากาศ ทุ่งนาน้องสุเมธนะครับเนี่ย แล้วหอยเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวเนี่ยผักบุ้งก็มีนี่หอย คุณผู้หญิงก็งมเองครับเยอะมากครับท่านผู้ชม วันนี้ เราจะได้กินหอยกันแน่นอนพี่เขาเพราะเมธ บอกลูกน้องไม่ต้องตัดแล้วพอแล้ว
คุณน้อย
บอกว่าไม่ต้องตัดแล้วผมชอบบรรยากาศแบบนี้ แกตัดต้อนรับเราครับแต่กระท่อมอยู่นู่นเนี่ยเราไม่เอากระท่อมครับ ครับ ครับ พี่ไม่ต้องแล้วพี่มันแค่นี้แหละผมชอบบรรยากาศแบบนี้พี่บรรยากาศแอบซุ่มอะไรอยู่ในป่าเดี๋ยวพี่
งูดิ
พี่
งูมันเยอะ
พี่ไม่งูผมไม่กลัวผมพวกเดียวกัน สัตว์เลื้อยคลานพี่ แฟนพี่ลงผมอยาก ได้ไอ้ฝักบัวมาใส่ บัวพี่ ผมพี่ลงน้ำได้ไหมหรือให้แฟนพี่ลง
เอาไหน
บัว
บัวนี่พี่บัวแดงอ่ะ ผมอยากมาต้มใส่ปลานึ่งใส่กับปลา
อ๋อได้
พี่เอาพี่ลงได้ไหม
ได้
พี่อะ พี่ ชอบอ่ะจริงๆนะพี่ พี่ไม่ต้องตัดแล้วผมชอบหญ้าแบบนี้พี่ นานี่พี่ดำทำไมพี่ไม่ดำทั้งหมดเหนื่อยนะ
เหนื่อยครับ
หวานงี้ก็พอแล้วโอ้นี่นาพี่เขาดำแล้วควบคุมน้ำครับ น้ำในคลองก็ปั๊มมาใส่นี่ ครับเดี๋ยวจะมาดู บัวแดงครับ
บัวน่ะ
พี่ผมเอาอยากมาใส่กับปลาช่อนที่พี่ดักเข็ด ดักเบ็ดได้ พี่ลองได้ไหมผมอยากต้มใส่ นี่ พี่เอสมาดูพี่เอส พี่ผมขออนุญาตจับมือเมียพี่นะ เดี๋ยวกลัวแกตกพี่จับมือไหม ได้นะนี่ครับท่านผู้ชม น้อง นี่พี่เขาเรียกว่าเวลาปลูกต้องเอาเง่ามาปลูกนะพี่ อยู่ที่โคกหนองนาชินโจครับพี่แสงครับกับแฟนครับพี่ต้อม พี่เอสน้องเล็กไปงมเง่ามา แล้วก็มาปลูกเยอะมากครับตอนนี้ชาวบ้าน เก็บเอาไปทำกินประจำ มันน้อยนะพี่จริงๆต้องเอาเง่ามาดำใส่เยอะๆให้พี่ไหม
เนี่ยเหรอคะ
เอามาเลยพี่เอามาเลยเดี๋ยวผมถือเองมา หนึ่งสองพี่เอามาเลยทั้งหมดนะพี่เอาโชว์ที่เป็นดอก สอง ครับ แล้วก็ล้างแล้วไปลอกครับ สาม ชีวิตแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชมนี่น้องกระท่อมอยู่นู่น กระท่อมน้องเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรอยู่นู่นครับกลางทุ่งนา นี่ตัวเมืองสระบุรีนะท่านผู้ชม น้องสุเมธมีบ้านอยู่ในตัวเมืองแต่ว่า บางทีชอบมาใช้ชีวิตแบบนี้ใช่ไหมพี่ชอบไหมพี่ชอบไหม
ชอบ
พี่พอแล้วพี่พอแล้วเหลือให้มันเป็น พี่เอามาหมดเลยเหรอ พี่ขึ้นได้ไหมมาพี่ผมให้จับมือมา
ขึ้นได้ค่ะ
พี่ผมจับมือ อ่ะโอ้ยนี่ครับเก่งมาก พี่เก่งมากพี่ขอบคุณมากนะครับก็เนี่ยเราได้นี่ ผมมาแล้วต้องสัมผัสธรรมชาติครับคืนนี้ จริงๆน้องเขาเอามุ้งเอาอะไรมากางให้นอนแต่ว่า เขาจะไม่นอนนะครับเขามีที่พักให้ แต่วันนี้เรามาดูการ ทำ โอ้โหท่านผู้ชม นี่ครับ มันจะถูกกันไหมครับเนี่ย มันจะถูกกันไหมครับพี่เอส
มาหนูล้างให้ก่อน
อ๋อได้
เดี๋ยวล้างลอกด้วยครับพี่โอ้ขอบคุณครับพี่ครับ
ต้องเอาไว้
โอ้โหท่านผู้ชมครับวันนี้
ปลูกกับส้มตำ
เนี่ยแล้วหอยต้องต้มนะเอสมึง
ปลูกกับส้มตำ
มันก่อไฟเป็นไหมเนี่ย
ผมคิดว่ามันน่าจะติดนะ
อันนี้ ไม่
มึงก่อนี่มึงเอาปากเป่าที่เอาอันนี้มาพัดที่เอส
อันนี้พ่อเสือครับไม่ใช่ลูกเสือ
อันนี้ก็คืออันนี้บ้านเดิมอยู่ไหนครับพี่ครับ ลูกอีสาน
ขอนแก่นขอนแก่น
อยู่อำเภออะไรครับ
แวงน้อย
อำเภออะไรนะ
แวงน้อยขอนแก่น
แวงน้อยอันนี้ บ้านขี้ตุน
สารคามครับ
อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนี่บ้านนี้ผมไปบินพารามอเตอร์
เออ เดี๋ยว จะเป่าเป้าก็ได้ให้มันลุกก่อน
แล้วก็นี้เขามีบ่อด้วยนะเขามีบ่อแล้วก็มีฟาร์มวัวนะคนนี้เขาสะสมเขาไปซื้อบ้านอยู่ขอนแก่นนะครับเนี่ย
โอ้แน่นอน
นี่ครับเขาก่อไฟนะครับก่อไฟผมว่าจะ
เนยลอกเนยดึงแล้วก็เนยดึง
ฝึกไว้
เก่งมากลูก
ไม่ถามผมแล้วว่าบ้านอยู่ไหนบ้านผมอยู่
บ้านกันทรลักษ์ครับ
กรุงเทพ
<laughs> คนอะไร คนสุทธิสารป่ะคนห้วยขวง
คนห้วยขวาง
ห้วยขวางครับวงบ้านแต่ก่อนอยู่วงเวียนใหญ่ ครับก็
ลาดพร้าว
ลาดพร้าว อันนี้เราไม่ได้นี่เราเห็นตลกเขาเล่นเราเลยมาเล่นตามเฮ้ยจุดไฟเป็นเนอร์นี่
เออติดแน่นอน
โอ้โห
อืมนี่
คน นี่ลูกอีสานครับเดี๋ยวว่า มาโตกรุงเทพครับ
โอ้ไม่คันเลยนะมันลุกตัวแบบ
แต่พอได้ ยังมีพื้นเพอยู่ครับ
เออ
เดี๋ยววันนี้เรานอกจากต้มหอยแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ นึ่งปลาใช่ไหมเนาะนึ่งไหม
ผมจะนึ่งปลานี่แหละ
โอ้ย บ้านผมใช้ไฟฟ้าเลยนะใช้แก๊สแล้วนะแต่ว่าเรามาที่นี่เรามันบรรยากาศแบบนั้นมันไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวต่อไปมันมืดเราก็จะสุมฟืนนั่นแหละเรามีฟืน
ทั้งหอย โอเคครับมีฟืน นี่ครับป
เราเตรียมฟืนไว้เรียบร้อยแล้ว
ลาวันนี้เราปลานี่พี่เขาดัก ใส่เบ็ดได้ตั้งแต่เช้าพี่เขาเก็บไว้นะครับเขาไม่คิดว่าพวกเราจะมา คือเราเป็นลูกชาวนาแล้วก็นี่ครับท่านผู้ชม เก็บเห็นนะพี่นะ บ้านพี่คนสระบุรีเขาเรียกอะไรบัวอะไร
บัวธรรมดา
บัวแดงไหมอ่ะพี่
บัวแดง
แน่ผมจะบอกพี่ว่าพี่ต้องไปงมเง่า
นี่แหละเขาเอิ้นอำเภอหนองบัวแดงชัยภูมิน่ะ
รากเง่าพี่เง่ามาแล้วก็ปัก โคกหนองนาชินโจครับตัวนี้เต็มเลยด้านหน้าทางเข้า เนื่องจากพี่ต้อม แต่ก่อนเป็นรองนายกอบตครับ หนองกระทุ่มกับพี่แสงให้พีเอสน้องเล็ก ไปงมครับแล้วพี่ต้อมช่วยงมตัวนี้มาปลูก
เนย
ตอนนี้ปลูกอยู่ข้างหน้าเยอะมากครับชาวบ้านเอาไปทำกับข้าวกินเยอะมากครับท่านผู้ชม ก็บรรยากาศวันนี้แบบ เราไม่สัมผัสชีวิตในเมืองครับเรามากลางทุ่งนาก็ ช่องชินโจขอบคุณ น้องสุเมธทองทัพครับอดีตก็เคยเป็น น้องอยู่ที่ทำงานเดียวกันครับนี่ถ้าสุไลมานมาพันนี้ก็
มันนอนนี่เลย
เอาแล้วมาสุไลมานมาแล้วครับเขาขาดกันไม่ได้ครับนี่ครับรุ่นเดียวกันกับเขา
คิดถึง
ก็วันนี้ก็ขอบคุณสุเมธมากนะ
สุดยอดครับพี่เมธบรรยากาศดีมาก
ขอบคุณ ครับขอบคุณมากครับช่องชินโจมอเตอร์คอร์สแล้วก็นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ตำรวจ ทางหลวงทางด่วนกาญจนาก็มาครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับ
กัดจะนะ
นี่ครับเอาเลยนะวันนี้นะต้องได้กินแน่ๆนะ โอเคครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากนะพี่นะสำหรับฝักบัวไอ้บัวแดงที่จะมานึ่งอร่อยอร่อยกัน
แน่นอนจริง
จริงๆเราไปในเมืองก็ง่ายๆครับแต่ว่า
ติดทันทีเลย
เรามารื้อฟื้นชีวิตแบบบ้านนอกนะโอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณพี่เอสมากครับนี่ครับ
ขอบคุณครับ
bye bye ท่านผู้ชมหน่อย bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
ขอบคุณน้องสุเมธมากครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่เขาเป็นลูกชาวนา เขาปลูกทุกอย่างเลยครับตะไคร้กล้วยเกอร์โอ้โหมีทุกอย่างเลยครับ กระท่อม กระท่อม ใบกระท่อมมามีนะครับใครสนใจใบกระท่อม แต่ก็ขาดกัญชาครับ
การแดงเลย การแดงอย่างเมาเลย
การแดงด้วยด้านหลังกระท่อมมีครับ สุไลมานอยากได้กระท่อมเข้ามานะแต่วันนี้เราดูการสุมไฟแล้วครับติดแล้วครับท่านผู้ชมติดแล้ว
ก้านแดงปทุม
โอเคเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ